วันนี้น้องสาวใส่บาตรค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญใส่บาตรกับน้องสาวนะคะ บรรยากาศเช้าๆดีมากเลย หมอกลง
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
พาไปดู หลังจากใส่บาตรแล้วพาไปดูข้าวนะคะ ข้าวใกล้สวนที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นาแปลงนี้อยู่ ถึงไม่ค่อยมีน้ำแต่ข้าวก็จะงามตลอดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ฝั่งหน้าบ้านนะคะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ เยอะเลย ไม่ได้ออกมาดูหน่อไม้ โอ้ ขึ้นมานอก ขึ้นมาด้านนอก ขึ้นมาฝั่งข้างนอกเลย โอ้ ตรงนี้อีก ไม่ได้ออกมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวถ้าหว่านปุ๋ยเสร็จจะพาเพื่อนๆมาดูใหม่นะคะ แต่แปลงนี้ใช้ปุ๋ยชีวภาพค่ะ ใช้น้ำหมักที่ทำเองค่ะ ใช้น้ำหมักที่ทำเองมาพ่นใบ แล้วก็ได้อาทิตย์หนึ่งก็จะตามด้วยปุ๋ยเคมีค่ะ นาแถวนี้ใกล้บ้านเขาไม่ใช้ยาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ป้านีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับบุญ บุญรักษา ในการใส่บาตรกับป้านีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความดี มีแต่ความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ทุกๆท่านนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ค่ะ